มา มาเจ้า เอฟซี นี่ ทิพวรรณ จันทร์สวยจะมาตัดสับปะรดเจ้า นะ อันนี้ เริ่ม เริ่ม เริ่มเนี่ย ผ่อนี่ละเจ้า นี่ ปลูกไว้ก็ได้กิ๋นแล้วนะเจ้า เอฟซี สวยขนาด ต้องตัดอย่างระมัดระวัง เพราะว่าเฮาบ่ใจ้เซียน มีดก็ต้องคมๆ เนาะลุงเนาะ บ่ได้ใส่ถุงมืออะลุง เนี่ย ลุงสวยกว่า
แก่นใหญ่
เจ้า โอ้ย เนี่ย เอฟซี เนี่ย นี่ <laughs> อะหยังก่อ ลุง พันธุ์มันอะ
พันธุ์นางพร
<laughs> ชาชา อะหยังก่อ
ของนางพร พันธุ์อะหยัง
เอาลุง ลุง
ครับ
เอาไป
ใหญ่แต๊นะ โอ้โห เนาะ
ขนาดเลยเจ้า เนี่ย หอม หอมลุง
มันแตะเกินว่าเว้ย
แค่นี้ขนาด
โอ้ หัวใหญ่
เออ จะพามา พาเลิก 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 ลุง เดี๋ยวก่อน ลุง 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 จะเอาสับปะรดก็จะเอามีดก็จะเอาไม้คู ไว้ขอบคุณนะลุงเนาะ ว้าว เลย ดู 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 ลุงดูฝีมือ นี่ ฝีมือนี่ นี่ก็ เนี่ย ได้หมดเลย ลุง ก็เดี๋ยวลุงเป๋นคนตัด อันนะ ลุงใส่เตียวยาว อะไร มันขี้ขี้ข้าง เนี่ย ลุง ได้หมดเลยเนี่ย อ่ะ ลุงเป๋นคนไปตัด อ่ะ ให้กูจะถ่าย ว้าว ลุง โอ้ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเหมือนกั๋นเหีย เฮ้อ ฝนก็ซ้ำตก หึ ลุงเอาตี้สวยๆ มาก่อน เออ ฮันน่า งามขนาด
โอ้ย
โอ้ หักหั้นล่ะ
หักหั้นแล้วนะ
เอาไปเป๋นหยัง
เป๋นหยังเนาะ
เจ้า เป๋นหยังเจ้า เฮาก็ต้องจะหักอยู่อะ เฮาจะเอาหักเองแล้วก็จะเอาตั้ง ลุงฟันหัวเปิ้นออกก่อน
หัวไหน
หัวหันหางเปิ้นน่ะ
อ๋อ เนี่ย
เจ้า ฟันเปิ้นออก เออ นั่น ก็เดี๋ยว เฮาจะออกยาก ลุงก็ไว้นี่ เดี๋ยววันหลังเฮาค่อยมา
มาแต่ง
จะมาแต่งมันแหมกำ อ่ะ ลุงฟันเก๊ามันนิดหน่อย สวะ ระวังมือ ยกขึ้นหน่อย เนี่ย เหมาะขนาด อะหยังหั้นนะ พันธุ์อะ
พันธุ์อะหยังก็ฮอลแลนด์
<laughs> มันฮอลแลนด์นะ มันคือ
พันธุ์อะหยัง
มันก็เทศไป
นครนะ แม่หลวงพร ปู่หลวงโดม ป่งกลุ่มพุ้น
เนี่ย เปิ้นเอา
มาขาย เอาพันธุ์ฮาวาย
เออ ฮาวาย
ครับ
เหมาะแต๊ๆ เลยเนี่ย ว่าจะตันไว้ครูก็ตันแต๊เนาะลุงเนาะ
เอาไหนแหมครับ
นี่เลย อันนี้เนี่ยลุงเอาเลยครับ อันนั้นเลย แล้วก็อันนี้
นี่ นี่ นี่
นี่ ลุงเอาเลย ฮะเนาะ ฮะเนาะ เนาะ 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 อ่าน ซับ ยกมาปาด โอ้ โถ ใหญ่ นี่ครั้งแรกนะลุงได้ถวาย ถวายพระ ได้ถวายครูบาอาจ๋ารย์ ทิพวรรณ จันทร์สวยจะเลี้ยงครูได้เจ้า นี่ลุงนั่นได้เลย นี่ เจ้า สามหัวนี่นะ สามหัวนี่เนาะ ติดกั๋นนี่นะ ได้เลยเจ้า เนี่ย ปะโถ เหมาะเหียล้ำเนี่ย แล้วเจ้า เอฟซี
พันธุ์นี้นะ ร่องมันบ่ลึก หามันเวลาเฮาปอกเปลือกเนี่ย มันได้กิ๋นเนื้อมันนะ
เจ้า
แล้วมันฉ่ำหวาน
แล้วมันลำเนาะลุงเนาะ
แม่น
เฮาบ่ต้องไปแจ้น้ำตาล <laughs> ก็ลุง มาที่เฮาไป บางทีเฮาไปซื้อจับตี้มันบ่ลำ มันก็บ่ลำ
โป่งกุ่ม โป่งกุ่มนี่นะ โป่งสามัคคีอะ ร้านแม่หลวงพร ป้อหลวงดม ร้านลาบแม่หลวงพรนั่นน่ะ
เจ้า อันนี้คือแน่นอนของแต๊
เป๋น ฮู้สึก เป๋นเจ้าแรกอะตี้เอาบักขนาดฮาวายมาปลูก แล้วก็แผ่เป๋นตี้
เป๋นตี้ฮู้จัก
เป๋นตี้ฮู้จัก
เจ้า ถ้าใผจะซื้อสับปะรดนี่เปิ้นก็ไปตี้บ้านแม่หลวงพร บ้านโป่งกุ่ม บ้านลุงหั้นเลยเนาะลุงเนาะ
แม่น
เจ้า อันเนี้ยทิพวรรณ จันทร์สวยชอบเลย แล้วก็อันนี้
เอาปุ้นมาปลูกเหมือนกั๋น
เจ้า ถ้าถวายแล้วนี่นะ แม่ครูจะเอาหัวมัน เอาอันหยังก็ เจื้อมันนะเจ้า หางมันนี่เป๋นเจื้อเจ้าลุง นี่ เอ้า อุ้ย ลุงค่อยๆ เนอะ เดี๋ยวก่อนฝนก็ซ้ำตกได้ไหมเนี่ย เอฟซี พอเนี้ย ดอก กองนี่แหละ ปาดโธ่ เนี่ย อ้าว โอ้โธ่ โธ่ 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 ขะใจ๋ฝนตก เมียหัวเปียกหมด <laughs> อย่างไก่ตกน้ำ <laughs> มาลอกซอกแซกนี่ นี่ สับปะรด สองเที่ยวสามเที่ยว นี่ ลุงขนใส่รถแล้วเจ้า เอฟซี เหมาะขนาด ทิพวรรณ จันทร์สวยจะเอาไปถวายพระถวายครูบาอาจ๋ารย์นะเจ้าเนาะ เหมาะแต๊ๆ ปลูกไว้ เฮาก็บ่ต้องได้ซื้อของเปิ้นนะเจ้า งามงาม นี่ สับปะรดมีหลายต๋า ได้หันรอบทิศนะลุง นี่ ลุงใค่ได้ก่อต๋านักๆ อย่างสับปะรดเนี่ย
เดี๋ยวต๋าเมียลุงมีสองต๋า มันอยู่ไหนมันฮู้หมด
<laughs>
ไปกับอี้หยัง แล้วอี้หยังซ่อนรถฮู้หมด ขนาดมันมีสองต๋า
แล้วถ้ามันมีนักเอี้ย
โอ้ ถ้ามีนักนี่มันหันกับเมืองบาดาลปุ้น